มาจาก ถ่ายเครื่องเสียงครับผม ร้านพี่กระจาง น่าจะเป็นอีกหนึ่งอย่างครับที่ใครหลายๆคนชอบนะครับ สมัยเด็ก แมคโครครับผมเรียบร้อยครับนู่น สดๆร้อนๆเลยครับผม กำลังทำถนนครับเจ้าซันนี่ มิดแท็กเลยครับผม มาพี่น้องย้อนยุคกันหน่อย สมัยเด็กน้อย ดูรถแมคโคร หาดูยากนะ จมแบบนี้ อ๋อ กำลังทำถนนแล้วครับ เอาไงดีเนี่ย นี่ เรียบร้อยครับ ข้างหนึ่งมิดโลเลย นะจะไหวไหม โอ้โอ้ โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วพี่น้อง จมข้างหนึ่งครับเอาจะขึ้นได้ไหม ลุ้นกันครับ โอ้ลากไปเลยครับ เอออ๋อไปแล้วครับ ช่วงนี้เครื่องเสียงเงียบๆหน่อยนะครับพี่น้องรอหน่อยครับ กำลังทยอยหาให้ดู ไปแล้วครับ โอ้ จมไปคืนแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อย ไปได้ไหม เอื้อเอื้อ โอ้เอื้อ ไหวอยู่ครับพี่น้อง โอ้ดูลากมาจากนี้ไปเลย อีกนิดเดียวครับ จะรอดแล้ว จะหลุดแล้ว เอ้ย เอ้ย ไปไหม ไปแล้วครับ ว้า ครับ ดีนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยลึกมาก เกือบไม่รอด โอ้ฟรีล้อเลย อ๋อ ครับผม แจ๋วเลย เรียบร้อย ขึ้นไหวไหมครับพี่น้อง เอา ชึบหนึ่ง เออ เกือบเอาตัวไม่รอดครับพี่น้อง <laughs> เออ เอาช่วงนี้ร้านเครื่องเสียงรอก่อนเขตบ้านเรา เรียบร้อยครับ ผ่านไปด้วยดี